ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TSLY Gaming นะครับและวันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับผมช่วงนี้ก็มีกิจกรรม ซิมโฟนีนะครับกิจกรรมตีลูกบาศก์เข้ามานะครับ ก็กิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผม อ่าผมลงคลิปแรกไปแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำ main ทำเป็นหลัก Main DPS เซงหลิงของผมนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นตัวฟรีทั้งทั้งหมดเลยนะนะครับผมจะจะ อ่า อยากให้ดูพอเป็น เพื่อนๆนะครับพอเป็นแนวทางที่จะ ผ่านตรงนี้ไปได้นะครับผมซึ่ง บอสจะมีทั้งหมดนะครับ สามสามตัวนะครับก็คือสายฟ้าลมแล้วก็ธาตุหินนะครับ แต่ละวันนะครับเงื่อนไขก็จะแตกต่างกันไปซึ่งวันนี้ก็เป็น วันที่หกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ทีนี้นะครับทั้งเจ็ดวันเนี่ยเราจะต้องได้คะแนนสองพันเก้า สองพันเก้าร้อยนะครับเพื่อที่จะเอากิจกรรม ของรางวัลจากกิจกรรมตรงนี้นะครับผมให้ถึงสองหมื่นนะครับให้ถึง สองหมื่น คะแนนนะครับผม แต่ละวันเราต้องได้ สองพันเก้าร้อย นะครับผม ถึง สามพัน นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่า ตรงนี้นะครับเลือกเป็นยังไงบ้างนะครับผมของของวันแรกนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาสามร้อยนะครับผม ยี่สิบห้านะครับผม ลดความระคิไม่เอาครับผม อ่ะทีนี้มันจะ มันจะมีอยู่ อ่า อันนี้น่าจะเดี๋ยวเลือกเป็น ลดอ่าเอาเวดา คูดาว skill ธาตุออกนะครับแล้วก็เอาเป็น monster เพิ่มพลังเป็น สัก ยี่สิบห้า สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าคะแนนตัวแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยนะครับผม ก็ นะครับประมาณนี้นะครับผม อ่ะตัวที่ใช้นะครับก็จะเป็นเซิงหลิงบาบาร่า กายะนะครับ แอมเบอร์เซิงหลิงเนี่ยเป็น main DPS นะครับ บาบาร่าถือสมุด buff กายะเอามาทำลาย ทำลายไอ้ลูกไอ้ตอนหลังๆนะครับทำลาย ไอ้นั่นแหละนะครับผมแอมเบอร์เอามาสั่นพ้องธาตุนะครับเป็น พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผม อ่ะนะครับมาถึงเราก็รอครับรอให้ท่าไม้ตายต่างๆมันเต็มก่อนนะครับผม อ่ะแล้วก็ กินพวกอาหารบัฟด้วยนะครับผมจะเป็นการดีนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมไม่ได้กินนะครับเพราะว่า อาหารผมจะหมดแล้วนะครับผม นะครับ ก็ มานะครับ มาถึงก็โจมตีไปก่อนทีนึงเพื่อที่จะให้แบบ มัน อย่าลีลาเยอะอะไรพวกนี้ครับผมไอ้ท่านี้นะครับ ก็หลบออกมานิดนึงนะครับ ป๊าบ อันนี้ถ้าเดฟดีๆนะครับจะไม่โดนนะครับ เอาธนูยิงสวนไปก็ได้นะ นะครับ ก็จะเป็น ช่วง ไม่ต้องปล่อยท่าอะไรครับไอ้ท่ามันสั้นๆหน่อย ปล่อยหนีเลยก็ได้ สองจังหวะหรือเปล่า อ่าเพราะว่าเราเอาไอ้นี่ออกเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเข้าด้านในนะครับ แล้วก็เปิดอันตินะครับ
話が通じないなら。
すまんすまん。お前って本当にせっかちだな。
สองครั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนบาบาร่ามาครับ
出してよ。
ชาร์จโจมตี ชาร์จโจมตีครับ ชาร์จโจมตีครับ ชาร์จโจมตีครับผม สังเกตบอสแล้วก็ตบออกมานิดหนึ่งนะครับ ท่านี้นะครับก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้มันมีเยอะๆนะครับเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ เสียเวลากับมันนะครับผม สามลูกนะครับสามลูก ก็ดูต่อไปครับว่ามันจะทำอะไร ท่านี้ก็หลบออกมาไกลๆครับผม มันจะหลบหลบง่ายนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆก็ได้ครับเพื่อที่จะแบบ นะครับเพราะว่า
熱々でしょ。
อันนี้มันก็
みんなをも。
มีช่วงจังหวะนะครับให้เราโจมตียาวเหมือนกันท่านี้ ต่อไปครับมันจะเข้าไปวงข้างด้านในนะครับ อ่านิด
はあ、はあ、やはあ、かけっこしましょう。はあ、はあ、ふっ、よいしょ。
อันนี้ผมไม่ทันนะ
や。
ตามจังหวะเหมือนเดิมนะครับ
ゴバー、元気出してよ。
โอ้โอ้โอ้โดน โอเคนะครับ
雨のような矢を。
โอเคยะมา
おとなしくしやがれ。
ครับแล้วก็วางหมีครับ
熱々でしょ。
これ。
อ่าเรียบร้อยนะครับก็ นะครับประมาณนี้เลยนะครับผม ก็คือเราต้องสังเกตนะครับว่าบอสมันจะทำอะไรนะครับดี อ่าโอเคครับผมเราก็มาต่อกันที่บอสลมกันต่อนะครับผมก็ อ่าตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเลือกคะแนนอ่าไม่เกินสามร้อยวินาทีนะครับผมเพราะว่าเวลามันจะได้ทำเพิ่มพลังชีวิต monster ขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มธาตุไฟฟ้าอ่าต้านไฟด้วยนะครับผม ก็เส้นหลิงเราก็จะโจมตีเบาๆหน่อยครับ อ่าเวลาอ่า สามพัน กว่านะครับก็เราเอาออกได้อย่างหนึ่งครับผมก็ เวลาอ่าคุณดัสกินธาตุก็เอาออกไปนะครับเพราะว่าเราต้องการคะแนนแค่ สองพันเก้าร้อย นะครับ ที่ไม่ใช้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผม ไอ้บอสลมเนี่ยมันมันจะไม่ติดธาตุนะครับเพราะงั้นเราจะโจมตี ได้ค่อนข้างที่จะ เบาๆหน่อยครับผม มาถึงก็รอนะครับรอ สกิลธาตุนะครับถ้ามาตายเต็มก็แนะนำกินอาหารด้วยครับแต่ว่ากับผมเนี่ยผมก็จะไม่กินเพราะว่าอาหารก็จะใกล้หมดแล้วนะครับ มาถึงครับโจมตีมันไปหนึ่งทีครับเพื่อย้ายมันลีลาเยอะนะครับผม เปลี่ยนบาบาร่ามาครับเปลี่ยนบาบาร่ามันจะตกหรือมันจะอะไรเนี่ยนะครับผม หลบนะครับ เฮ้ยผมหลบไม่พ้นเลยว่าเมื่อกี้
ミュージック熱々でしょ。はっはっやふっやはっふっそれ。
ต่อไปครับมันจะทำอะไรครับเราก็ดูครับมันปักเสาหรือเปล่าปักเสานี่ก็เป็นท่าที่ให้เราโจมตีฟรีเลย
百発百中。
ก็ นะครับ โจมตีไปเรื่อยๆครับผม
それ。
นะครับเรากับนายก็อยู่ทั้งวันอย่างนี้ครับผมนะฮะ ต่อไปครับมันก็ใช้ท่าพายุนะครับผมทีนี้เราก็ บินโรนะครับผม ท่าพายุนี่มันก็จะเสียเวลาหน่อยครับมันเสียเวลาตรงนี้ด้วยนะ ครับผม แต่เราไม่รีบไงนะครับผมเราก็ข้างในก็อยู่กันทั้งวันอย่างนี้นะครับท่าพายุนะครับใช้มาก็ท่าอะไรเพื่อน ท่าวิ่งว่าวยังไงนะครับผม
ロバ
เปลี่ยนนะครับบาบาร่ามาเปลี่ยนเส้นลิงนะครับเพราะว่าบาบาร่าถือสมุด buff อยู่นะครับชาร์จโจมตีไปหน่อยชาร์จโจมตีไปทีนึงชาร์จโจมตีสามได้ไหมไม่ได้ครับผม ก็มันอะไรเนี่ยอะไรอะไรของนายนายทำอะไรเพื่อน นายทำอะไรเพื่อน นายตบอะไรอ่ะไม่โดนเลยอ่ะ นะครับผม สามพันนะครับสามพันนะครับผม ก็เราก็พยายามมาอยู่นะครับถ้ามัน warp อย่างเงี้ยมัน warp ไปใช้ท่าใหญ่ แต่ถ้านกนกติดนกปีกอะไรปีกอินทรีนะครับผม ก็จะแบบว่า
話が通じないなら。
นะครับ เราก็ใช้ ulti ได้เลยเพราะว่าท่านี้นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ให้เราโจมตีนานนิดนึงนะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสของเรานะครับก็วางโคบ้ามาได้ไหมไม่ได้แล้วผมวางผิด <laughs> ผมวางผิดว่ะแล้วก็เราวิ่งไปหาเอ่อ วิ่งไปหาอันนี้นิดนึงนะครับ มาลงใช้ท่านี้นะครับ เออ เออตายตายตายนะเนี่ยเออ
ちょっと力が出なくて。
โอ้ ทำได้โกบ้าโกบ้าอีกทีนึงอีกทีนึงอือสองทีได้ไหมสองครั้งได้ไหมได้ครับผม อ่าเรากดนี้มานะครับผม ก็เราก็พยายามอย่าให้ระหว่างนี้นะครับอย่าให้อย่าให้ตายนะครับผม เพราะว่าบาบาร่านี่ถือสมุดบัฟอยู่นะครับ จะตบเรานะครับแล้วก็ปั๊บเข้าไปนะครับผม
熱々でしょ。
この瞬
นี่ขยะเอาหน่อยเพื่อน
お前は永遠を。
นี่ นี่นะครับผม ต่อไปครับมันจะทำอะไรครับมันจะแบบ จะอะไรครับดูดดูดเฮ้ยดูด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  ป้าบเอาให้นะครับผมก็วิ่งไปปล่อยหมีนะครับ
これ。
ไม่นะครับชาร์จไปหน่อยชาร์จหน่อยชาร์จไม่คลีชาร์จชาร์จไม่คลี คลีชาร์จไปก่อนนะครับผม ต่อไปครับมันก็จะบินอีกแล้วหรือเปล่ามันบินอีกแล้วนะครับผมก็เป็นโอกาสของเรานะครับผม ป้าบเอาให้แล้วก็วางหมีเลยครับ ครับนะครับ
ミュージック。
ติดภาพไปติดภาพติดภาพไปเพื่อนติดภาพชาร์จชาร์จหน่อยเพื่อนชาร์จหน่อยนี่โดนอีกทีนึง โดนอีกทีไหมแอมเบอร์เอาเเอาหน่อยครับนี่แอมเบอร์โชว์ skill เมท แอมเบอร์โชว์ ulti ไหมนี่แอมเบอร์โชว์ ulti นะครับ เฮ้ยทำอะไรนี่ไม่โดนหรอกเพื่อนโอ้ยโดนด้วย
かけっこしましょう。
นี่นี่ผมต่อให้เลือดผมเลือดผมร้อยหนึ่งผมก็เอานะครับ นี่อะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อน นี่วิ่งไปหาแป๊บหนึ่งหันหน้าให้ดีนะครับก่อนบินนะครับ นี่ทำอะไรเพื่อน นี่ผมเก็บได้หมดเลยวะ ต่อไปครับเราก็จะอ่าเอาขยะเพราะว่าขยะมันเลือดยังเยอะอยู่นะครับเพื่อที่จะแบบว่านะครับ ย้ายตัวหลักเราครับซีมองติ้งก่อนนะครับผม เอ้ยหลบนิดนึงนะครับ หลบนิดนึงนะครับ จบยังเนี่ย นานี้ นิดนึงเหรอ โอ้
それ。
ท่าพายุอีกแล้วนะครับ นะครับ เมื่อกี้นะครับผมถ้าผมช้านี่คงจะจบไปแล้ว เราก็ไม่รีบนะครับก็เราก็นั่งทั้งวันก็อยู่กันอย่างนี้นะครับผม ชอบเล่นท่าพายุใช่ไหมเนี่ย ก็จบไปครับก็ประมาณนี้นะครับผมเล่นให้ถึงนาทีสุดท้ายไปเลยนะครับผมเราก็พยายาม ย้ายพลาดนะครับตอนตอนเก็บไอ้ลูกแก้วนะครับผม แล้วก็ไอ้ท่าฮิวเลือดนะครับ เวลาห้าทีเนี่ยก็ทันอยู่เหมือนกันนะครับผม ไอ้บอสอ่าบอสลมเนี่ยมันจะมีแบบ ท่าโจมตีเยอะๆหน่อยครับมันจะ pattern มันจะเยอะกว่าไอ้บอสพวกนี้หน่อยนะครับผม อ่ะต่อไปครับก็จะเป็นบอสบอสหินนะครับผม บอสหินเนี่ยก็เลือกเลือกอ่าคะแนนมันก็จะเยอะหน่อยครับ นะครับอ่าเราก็เลือกออกได้สามอย่างมั้งเท่าที่ผมจำได้นะครับผม ประสิทธิภาพฟื้นฟูพลังงาน อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย อ๋อนะครับผมก็เราก็เอาออกนะครับเมื่อตัวละครไม่มีลูกป้องกันพลังโจมตีจะลดก็เอาออกไปนะครับผม คุณดาวสกินธาตุเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่เอาครับผม ลดความแรงคิเราก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับคะแนนก็จะประมาณนี้ ทีนี้นะครับแนะนำเปลี่ยนนะครับเบอร์นะครับผมเป็นเป็นโนเอล เป็นโนเอลนะครับโนเอลเนี่ยเป็นเลเวลคุณจะเอาเลเวลเลเวลหนึ่งมาเล่นก็ได้นะครับผมเพราะว่าไอการทำลายเสาเนี่ยก็แค่เอาดาบใหญ่เอา มาทำลายเฉยๆนะครับ อาจจะเป็น เลเซอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ดาบใหญ่เหมือนกันนะ
嬉しい。あ、いえ。
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเคยักออกดีกว่าผมเอาแอมเบอร์ไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้สั่นพ้องธาตุเพิ่มพลังโจมตีให้ผม
偵察騎士参上。
สั่นพ้องธาตุไฟเพิ่มพลังโจมตีให้ผมยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็บาบาร่าเนี่ยเอาไป buff แล้วก็เอาไปยิวแล้วก็โนเอลเอาไปตีเสานะครับ ไปนะครับ Main DPS ของผมยังเป็นยังเป็นเซงลิกเหมือนเดิมนะครับ มาถึงก็รอครับรอ นี่เพลงเนี่ยครับจะออกจะออกไปรบกับใครเลยวู้นะครับ นะครับ เปิดถึงโนเอลมาเลยนะครับผม นี่หัวไปทีนึงไม่เข้านะครับผม ตีเสาก่อนนะครับ สี่นะครับกระโดด cancel นะครับผมเพื่อที่จะยกเลิกแอนิเมชัน
綺麗にしませんと。熱でしょ。師匠の技を食らいなさい。もう逃げ道はないよ。
ก็มาดิครับอุ้ยก็มาดิครับเพื่อน โอ้แทบจะไม่ลดเลยนะครับ ก็พยายามดูไอ้ไอ้ที่ชาร์จชาร์จหน่อยครับยิงยิงเรานะครับผม จะไปทางไหนเนี่ยไปทางนี้แบบ ก็ไปทางนี้นะครับ โอเคนะครับ ระหว่างนี้นะครับก็ เก็บพลังงานไปนะครับผม
料理の時間だよ。元気
เปลี่ยนบาบาร่ามานะครับเปลี่ยนเซิงหลิง
はあ、それ。はっはっはっやっ。
โอเคนะครับเดี๋ยวมันก็จะแบบ อ่าชักไอ้ไอ้สามครั้งนะครับผมโจมตีเรานะครับซึ่งสังเกตที่พื้นนะครับ มาอย่างหลบนะครับ หลบนะครับ หลบนะครับ สามจังหวะนะครับ อะไรเสาแล้วก็บอสมันจะลงมาครับ เปลี่ยนบาร่ามาเป็นซิลิงนะครับ ทีนี้นะครับก็เราก็ไปรอเสาสุดท้ายเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะมาตรงนี้นะครับ อ่าเราก็กดเกราะนะครับเลขกับมันไปเลยนะ ในท่านี้นะครับ ไอเสาสุดท้ายจะมีท่าโจมตีเมื่อกี้นะครับผม อันนี้ก็หลบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ สังเกตนะครับให้หลบนะครับ ซึ่งอันสุดท้ายผมหลบไม่ทันนะ
ミュージック。
พอหมดเสาทั้งสี่เนี่ยมันก็จะไม่สร้างเสาใหม่ธรรมดาทั่วไปนะครับ มันก็จะ สร้างลูกแก้วขึ้นมานะครับผม อันเนี้ยเราก็ พยายามนะครับ วิ่งตามแนวตรงแล้วก็เก็บเกาะไปนะครับ เพื่อที่จะนะครับ อ่ะ ลงมานะครับผม เนี่ยมันจะวนรอบๆแพทเทิร์นอย่างนี้นะ โอเคเราเก็บพลังงานนิดนึงครับพลังงานเราหมดแล้ว ต่อไปครับ ทำอะไรฮะ มันจะถ้าเราท่านี้ระวังนะครับผมค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ ต่อไปครับมันจะตบเราหรือเปล่านะครับ ถ้าตบถ้าตบหน่อยเพื่อน ตบหน่อยอ่าโอเค
料理の時間だよ。
それやっ。
นี่ว่าไงเพื่อนยาก นายจะทำอะไรอะเพื่อน มันจะใช้ท่าอะไรอะ นายจะท่าค้อนอีกแล้วเหรอท่าค้อนก็ใช้หมีรอเลยครับผม
熱々でしょ。元気出してよ。
นี่พันกว่าโอ้โห มา โนเอล
岩の重戦場のお掃除の時間です。
อันติ เอาหน่อยน้องโนเอล นี่
これで間に、これで間に合いますね。
โนเอลบอกก็มาดิคะ ก็มาดิคะไอ้บอส นี่จบไปนะครับผม ผมแนะนำให้มีดาบใหญ่นะครับมาหนึ่งคนนะครับผม ถ้าคุณมีเลเซอร์หรือว่าคุณมี พวกดาบใหญ่นะครับก็เอามาใช้ได้ทำลายเสาพวกนี้นะครับผม ก็จบกันไปนะครับกับบอสทั้งสาม นะครับ ที่เอาเส้นหลิงมาทำคะแนน สองพันเก้าร้อย นะครับอัพ ต่อวันนะครับ ก็พอจะเป็นแนวทางให้ ชาวบ้านได้นะครับนิดนึงนะครับผม ไอ้ส่วนอันนี้นะครับมันก็จะแบบ บอสเดียวกัน pattern เดียวกันนะครับแต่แตกต่างกันที่ ตรงเพิ่มต้านทานไฟกับกายภาพนะครับผมตรงนี้มา ครับมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ นิดนึงนิดนึงไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้นะครับรอปลดล็อก นะครับอันนี้ก็เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ อ่ะโอเคครับผมคงอ่า TSLY นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับ